ผมพาผู้เสียหายที่อยู่ อังโกบุรีนะครับ แล้วก็ตำบลขมุมเข้ามาให้ข้อมูล แล้วก็มาชี้แจงกับ พี่ก้องด้วยเรื่องเกี่ยวกับเด็กที่เสียชีวิตในปอยเปตช่วงเนี้ยก็คือในรอบ30 วันนี้เสียชีวิตจากการถูกกระทำเนี่ยประมาณ5ศพแล้วครับ คือเบื้องต้นมันเป็นอย่างนี้ครับเนื่องด้วยความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอะครับมันไม่ปกติพอไม่ปกติเสร็จปุ๊บเนี่ยทางพวกบอสจีนเนี่ยพวกที่มีอิทธิพลทางอำนาจเงินทั้งหลายที่ไปอาศัยตัวเองอยู่ในกัมพูชาเนี่ยเขาจะชอบอ้างว่าตอนนี้รัฐบาลไทยทำอะไรเขาไม่ได้ มันก็จะกลายเป็นว่าหลังจากด่านปิดมาหลังจากที่มีปัญหาเรื่องแนวชายแดนเนี่ยคนไทยเหล่านี้ที่ถูกหลอกไปเป็นสแกมเมอร์หรือถูกหลอกไปในระบบ feel แฟนทั้งหมดเนี่ยจะถูก ซ้อมทำร้ายร่างกายอย่างหนักเพราะเขาบอกว่ารัฐบาลไทยทำอะไรเขาไม่ได้ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเวลามีปัญหาเรื่องพวกนี้พอเราประสานไปปุ๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่ไทยจะเข้าไปร่วมกับรัฐบาลกัมพูชาเพื่อที่จะปราบปราม แต่ก็จะเป็นผลในระดับหนึ่งก็คือไม่ได้ทั้งหมด ก็เริ่มต้นจากการ ซ้อมทุบตีกักขัง แล้วก็ช็อตไฟฟ้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้หมด แล้วก็คือบังคับให้ทำยอด ทุกคนจะต้องตื่นตั้งแต่7 โมงเช้า8 โมงเช้า9 โมงเช้าเพื่อจะทำงานทำยอดไม่ได้ก็ให้นอนตี 1ตี 2ตี 3แล้วก็ให้ตื่น7 โมงเช้ามาทำงานต่อ ซึ่งถ้ามันสะสมไปเรื่อยๆสภาพสมองของคนที่ทำงานแล้วพักผ่อนไม่เพียงพอมันก็สะสมยิ่งแต่ละคนเนี่ยเป็นโรคประจำตัวเป็นอะไรมันก็จะยิ่งหนักเข้าไปอีก
ลักษณะการเข้าไปของเขาอะค่ะ เราตรวจสอบหรือยังว่าเป็นการเข้าไปโดยสมัครใจหรือว่าถูกหลอกให้เข้าไป
ส่วนใหญ่นะครับที่ผมเห็นเคสลักษณะแบบนี้ครับคือเราอ่ะไม่ได้สืบสวนเชิงลึกอะไรขนาดนั้นว่าใครเต็มใจหรือสมัครใจไปทำงานไหมหรือไม่ได้เต็มใจไป เรามองว่านั่นคือชีวิตคนไทยคนหนึ่งต่อให้เขาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ต่อให้เขาจะไปทำหรือเต็มใจหรือไม่เต็มใจ ผมไม่ได้แก้ตัวให้คนเสียชีวิต แต่ผมสงสารครอบครัวเขา เราไม่ได้ไปนั่งถามหรอกครับว่าเขาเต็มใจไปหรือเป็นยังไงแบบไหนแต่เราอ่ะขอแค่เอาน้องกลับมาไทยเพื่อ กลับมาสู่อ้อมอกของครอบครัวก่อนดีกว่า ก็ให้ข้อมูลเชิงลึกทั้งหมดนะครับที่เราไม่สามารถเปิดเผยได้ก็ รบกวนให้ข้อมูลแล้วก็หลักฐานที่มีทั้งหมดให้พี่ก้องไปเรียบร้อยแล้วครับเบื้องต้นท่านก็ เต็มที่กับการทำงานเพราะท่านก็ให้ คือพูดมาอยู่เหมือนกันว่าท่านเพิ่งได้เข้ามารับตำแหน่งตรงนี้ที่ทำส่วนตรงนี้โดยตรงก็พยายามทำเต็มที่ แต่การที่ ที่แกเพิ่งเข้ามาเนี่ยแกก็พยายามจะทำให้มันได้มากที่สุด ถึงเรียกผมให้เข้ามาในวันนี้ เพื่อเป็นการแชร์ข้อมูลกันแล้วก็ทำงานร่วมกันครับ วันนี้ที่ผมพามาทั้งหมด5คนเนี่ยมันเป็นเคสที่ถูก กระทำจากการค้ามนุษย์ทั้งหมด ก็คือถูกทำร้ายร่างกาย ถูกช็อตไฟฟ้าทุบตีจากบุคคลคนหนึ่งซึ่งเรามีหน้าเขาคนนี้เป็นริ้วล้อของบอสจีน ก็คือ เจโรสนี่แหละประมาณนี้แล้วก็เรามีข้อมูลทั้งหมดเราก็จะมาคืนความเป็นธรรมให้ผู้เสียหายทั้ง5คนที่โดนหลอกก็คือพามาร้องแล้วก็ให้มาแจ้งความในเคสนี้แล้วก็พิกัดเนี่ยอย่างที่บอกครับตำบลขมุมเนี่ยมันเป็นพิกัดเดียวที่มีคนตายมีคนเสียชีวิตแต่เรื่องไม่ถึงสถานทูตไทยเรื่องไม่รู้ถึงประเทศไทยเลยก็คือ จุดเนี้ยเป็นจุดที่เขา สายลับหรือว่าทีมทำงานข้างในของผมแจ้งว่ามีบริษัทที่รับกำจัดศพโดยเฉพาะโดยให้ กำจัดศพคนไทยที่เสียชีวิตเนี่ยศพหนึ่ง10,000 ดอลลาร์ 10,000 ดอลลาร์ต่อศพนะครับก็ไม่ต้องผ่านกรรมพิธีอะไรเลยก็คือมีหน้าที่รับศพจากตึกนี้แล้วก็เอาไปเผาแล้วก็ เก็บกระดูกให้เรียบร้อยหมดเลยก็คือกลายเป็นศพที่คนไทยที่เสียชีวิตที่จุดนี้แล้วหายเงียบไปครับ มันเป็นมุมเนี่ยครับที่เรามาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ให้ตัวพี่ก้องทราบ ที่มันเป็นคนไทยครับแต่ว่ามันทำงานให้ริ้วล้อคนจีนส่วนเคสซอรถเนี่ยก็จะอยู่ในพิกัดนี้เลยเป็นคนดูแลอยู่พิกัดนี้แล้วไอ้ตัวไอ้ซอรถเนี่ยก็เคยเป็น HR หาคนส่งคนเข้าตึกอยู่ที่ปอยเปตอยู่แล้วก็ย้ายตัวเองไปที่นู่น หลอกจริงๆแล้วก็ถูกบังคับให้ใช้บัญชีม้าพอเขาใช้บัญชีม้าเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาไม่ได้ถูกกลับถูกส่งตัวกลับมาเลยแต่เขาดันถูกกลับส่งขายต่อไปซึ่งพอหลังจากบัญชีม้าตายเนี่ยมันก็จะมีหมายจับหมายเรียกหมายเรียกหมายจับมา พอมีหมายจับมาเสร็จปุ๊บคนเหล่านี้ยังถูกขังอยู่ข้างในเขาก็รู้อยู่แล้วว่า เขาไม่ได้กลับมาสุดท้ายถ้าเกิดเขากลับมา สภาพปกติเขาก็จะต้องมาถูกดำเนินคดีคือติดคุกก็คือ ในมุมของเขาเขามองว่ากฎหมายไม่สามารถที่จะช่วยเขาได้ในเรื่องนี้เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องเป็นมิจฉาชีพในภาคบังคับก็คือเราไม่กลับเพราะถ้ากลับเราก็ติดคุกเพราะว่าเขามองแล้วว่ามันไม่ใช่ความยุติธรรมของเขาเนี่ยเรื่องนี้ครับผมก็นำเรื่องนี้มาเรียนท่านเหมือนกัน ครับตัวเองเป็นมิจฉาชีพเนี่ย มิจฉาชีพพวกนี้ที่จะผันตัวเองได้ก็คือเขามีความฉลาดมีความโปรแล้วสามารถทำงานหลอกคนได้พวกนี้จะไม่เลือกที่จะกลับมาประเทศไทยเขาจะใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเพราะรู้อยู่แล้วว่าเขามีกินมีใช้อยู่ตรงนั้นมันจะกลายเป็นมิจฉาชีพซึ่งเราอ่ะจะต้องเอาพวกนี้เข้ามาดำเนินคดีเพราะมันเป็นการหลอกคน ไปเรื่อยๆ